สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเจาะลึกและข้อมูลยานยนต์ที่คุณห้ามพลาด หากคุณเป็นสายรถยนต์ตัวจริง ต้องกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้เลยนะครับ เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของรถรุ่นใหม่ก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถตู้ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากโตโยต้ากับโฉมใหม่ล่าสุด Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota Hiace ได้มีการปรับโฉมทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในรวมถึงเครื่องยนต์และฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจหลายอย่าง ไปดูกันครับว่าในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ปรับให้ทันสมัยและมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบโครเมียมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ไฟหน้าแบบเลดที่มาพร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ส่วนกันชนหน้าและไฟตัดหมอกถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกันอย่างลงตัวเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบหก นิ้วในรุ่นสูงสุดให้ลุคที่แข็งแรงและดูดีทุกมุมมอง ด้านข้างของตัวรถยังคงความยาวและสัดส่วนที่เหมาะกับการบรรทุกผู้โดยสารหรือสัมภาระจำนวนมาก ประตูสไลด์ด้านข้างเปิดได้กว้างทำให้การขึ้นลงสะดวก ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่มีเส้นสายชัดเจนและดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้น ในรุ่นที่รองรับการโดยสารจะมีหน้าต่างรอบคันเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัด เข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก บรรยากาศภายในถูกออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นโดยสารที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบสอง ที่นั่งพื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับกับสรีระ นั่งสบายแม้เดินทางไกลคอนโซลหน้าถูกปรับให้ใช้งานง่าย มีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ในรุ่นสูงสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและกล้องมองหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับได้สี่ทิศทางพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสารมากขึ้น โดยมีการเสริมฉนวนกันเสียงในหอลายจุด รวมถึงระบบปรับอากาศที่พัฒนาให้สามารถกระจายความเย็นได้ทั่วถึงทั้งคัน ระบบชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารมีครบทุกแถวตอบโจทย์การใช้งานทั้งเพื่อครอบครัวและธุรกิจได้อย่างลงตัว ในเรื่องขุมพลัง Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตร รหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี Turbo Intercooler ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วแต่รุ่นที่เลือกขับเคลื่อนล้อหลังให้ความสมดุลขององค์การบรรทุกและการขับขี่ที่มั่นคง ระบบช่วงล่างหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพที่ปรับปรุงใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ยังนำเสนอทางเลือกขุมพลังเบนซินขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าสำหรับผู้ที่ไม่เน้นบรรทุกหนักแต่ต้องการความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องดีเซล และในบางประเทศอาจมีการเปิดตัวเวอร์ชันไฮบริดเพื่อรองรับตลาดที่เน้นความประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ระบบความปลอดภัยใน Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก ได้รับการยกระดับเช่นกันโดยเฉพาะในรุ่นบนจะมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมฟีเจอร์ช่วยขับขี่อัจฉริยะไว้มากมาย เช่นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย หก จุดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งแบบตัวถังตู้ทึบ แวน ตู้โดยสาร คอมมิวเตอร์ และแบบ วี ไอ พี ซึ่งเหมาะกับงานรับส่งผู้บริหารหรือธุรกิจท่องเที่ยว โดยรุ่นคอมมิวเตอร์ยังคงเป็นที่นิยมในไทยเนื่องจากเหมาะกับการใช้งานเป็นรถตู้รับส่งผู้โดยสารระหว่างจังหวัด ในส่วนของราคา Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยจะมีราคาประมาณดังนี้ รุ่น Hiace Van สองจุดแปด ลิตรเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Hiace Van สองจุดแปด ลิตรเกียร์อัตโนมัติราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Hiace Commuter สองจุดแปด ลิตรเกียร์อัตโนมัติราคาประมาณ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Hiace วี ไอ พี สองจุดแปด ลิตร พร้อมอุปกรณ์พรีเมียมราคาสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดังกล่าวเป็นราคาประมาณการในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามอุปกรณ์และโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลา หากมองในแง่ของความคุ้มค่า Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถตู้ที่ยังคงคุณภาพและความน่าเชื่อถือในระยะยาว รูปทรงภายนอกดูแข็งแรงทันสมัยภายในกว้างขวาง นั่งสบายเหมาะกับการใช้งานหลากหลายทั้งเชิงพาณิชย์และครอบครัวอีกทั้งยังคงมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูงเกินไป ซึ่งเป็นจุดแข็งของแบรนด์โตโยต้ามาโดยตลอด หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่พร้อมลุยทุกการเดินทาง มีสมรรถนะที่ดีความปลอดภัยครบครัน และบำรุงรักษาง่าย Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Hiace สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถรุ่นใหม่รีวิวแบบจัดเต็มและข่าวสารยานยนต์อัปเดตตลอดทั้งปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs>